เมื่อกี้เด็กๆ ได้ยินเสียงรถเราก็วิ่งออกมา แต่ว่าไม่ทันนะท่าน เห็นแต่หลังไวๆ เออ เห็นแต่หลังไวๆ ดิ ทันตอนโบกมือบายบายนิดหน่อย เออ กล้วยอยู่หรือเปล่าเนาะ กล้วยไม่อยู่บ่ ตอนแลงกันเนาะ โอ้ น้ำเริ่มลดแล้วพี่น้องเอ้ย น้ำลดแล้ว เราก็เดินทางแล้วท่าน มาถึงแล้วทุกท่าน นนวิ่งมาแล้ว สวัสดีครับ โอ้ กินทุเรียนเหรอลูก ทุเรียนเนี่ยมันยังไม่สุกนะ เอาไว้ก่อน
กินหมดแล้ว
กินหมดแล้ว พอทุเรียนไม่สุกก็กินหมด
ได้กินเลยเพราะว่านี่เดี๋ยวว่าจะแกะกิน
ทุเรียนมันยังไม่สุก ผมไปแกะอยู่บ้านแล้ว เอ้า ไม่สุกหมดเลย
สุกอยู่หน่วยหนึ่ง
สุกอยู่หน่วยหนึ่ง กินหมดแล้ว
หน่วยที่สอง
ป้าโธ่ กินหมดแล้วพี่น้องเอ้ย ว่าจะบอกว่าทุเรียนบ่มไว้อีกประมาณ 3-4 มื้อพอละวะ หมดแล้ว <laughs> อุ้ย ยกลงเลย ไปไว้บนแคร่เลยลูก
ติด ติด รถติด
เออ
ดีมากเลย เออ ต้องแบบนี้สิ ไปวางไว้ตรงนั้นนะ เครื่องมือนี่ เออ รถประจำการ ประจำที่เดิม ดึงนะ เออ ค่อยไป ค่อยๆ โยก เหยียบต้นไม้ ดึงไป เออ โอเค หมากทุเรียนกินไปแล้ว เอา
บ่แม่นเสียบตัวนี้ลูก ไผพาเสียบตัวนี้ ฮะ เสียบตัวใต้
เดี๋ยว ขนมให้เด็กๆ ก่อน นะ คนละถุง เอา เบน เอาฝากให้ยิ่งด้วย หนึ่งห่อ
ครับ
เอา
ไว้
นี่ครับท่าน ยิ่งเด้ ลุกแล้วบ่
ลุกครับ
ลุกแล้ว เฮ็ดหยังอยู่
แกะทุเรียนครับ
ทุเรียนกิน
กำลังแกะทุเรียนกินอยู่
ครับ
อ๋อ เอา มาถึงแล้ว เตรียมลุย